สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ดอยหลวงเชียงดาวนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนกางเต็นท์ตัวนี้นะครับ QUECHUA นะครับ เป็นรุ่น ARPERNAZ สาม XL นะครับ รุ่นนี้นะครับก็จะจุ สาม คนนะครับอ่ะเรามาดูสเปคตรงนี้ก่อนนะครับ สเปคของมันนะครับ จะมีน้ำหนักอยู่ที่ ห้าจุดสอง กิโลนะครับ แล้วก็มันจะมีประกันนะครับ สาม ปี ความสูงนะครับ จากข้างล่างถึงข้างบนเนี้ยหนึ่งร้อยสิบห้าเซนติเมตร แล้วก็ความความยาวของมันนะครับ ยาว สองร้อยสิบ เซนติเมตร คนที่สูงประมาณ สอง เมตรนี้นอนได้สบายนะครับ ส่วนความกว้างจากอ่ะฝั่งนี้ก็ สองร้อยสิบ เซนติเมตรเหมือนกัน แล้วมันก็จะยังมีข้างหน้าอยู่นะครับ ข้างหน้าอีกนิดหน่อยประมาณ เจ็ดสิบ เซนติเมตรนะครับอ่ะเต็นท์ตัวนี้นะครับก็จะเป็นรุ่น Fresh Black นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเปิด เปิดถุงกระเป๋ามันนะครับ อ่า ข้างในนะครับก็จะมี มีอันนี้จะเป็นเสาสำรองนะครับ เป็นอะไหล่สำรอง แล้วก็จะมีเสานะครับอยู่ในนี้ เสาจะมีทั้งหมด สามต้นนะครับ จะมีเสาแดงหนึ่ง แล้วก็สีดำอีกสองนะครับ แล้วก็จะมีสมอบกด้วยนะครับ หนึ่งชุด โอเค ต่อไปเรามากางนะครับ ว้ากางแบบนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นเอาไว้คุมนะครับ เดี๋ยวเอาทิ้งก่อนนะครับ โอเค อันนี้ก็เกะกะเอาออกก่อนครับ กางกันทีละอย่างนะครับ กางง่ายๆครับ คนเดียวก็กางได้สบายเลยนี่ อันนี้นะครับ ฝั่งที่มีข้าง อันนี้จะเป็นฝั่งที่อยู่ข้างหน้า อ่ะ เราจะตั้งข้างหน้าเป็นฝั่งนี้นะครับ เพราะพรุ่งนี้พระอาทิตย์มันจะขึ้นฝั่งนี้ แล้วเราไม่ได้เอาทาร์ปมานะครับ เราจะอาศัยการหลบแดดจากต้นไม้พวกนี้นะครับ โอเคครับ ตอนแรกครับ เรากางก่อน อ่ะ กางก่อน กาง อ่ะ กาง กางเรียบร้อยนะครับ ก็ใส่เสาครับ เสา ใส่เสาดำก่อนครับ เสาดำสองต้น เสาดำ ก็ใส่ง่ายๆเลยนะครับ พิ้ว อ่ะ โอเค ได้แล้วหนึ่งต้นนะครับ อีกหนึ่งต้น เรากางเป็นกากบาทเลยนะครับ กากบาท โอเค เมื่อเรากางเสร็จแล้วนะครับ ดูตรงนี้นะครับ เราเอากุญแจมาใส่ในนี้ ปุ๊บ หนึ่งข้าง ข้างนี้ด้วยนะครับ ใส่ไปเลยครับ ปุ๊บ งอเสาครับ งอเสา เพื่อใส่กุญแจอีกฝั่งหนึ่ง นี่ ต่อไปก็มาใส่อีกฝั่งหนึ่ง งอเสาครับ เรียบร้อยครับ เราก็ยกเต็นท์ครับ เอ้ย ยกเสา ยกเสา อ่า มันจะเป็นแบบนี้ แล้ว เราเอาตัวตะขอสีน้ำเงินไปเกี่ยวตัวข้างบนนะครับ ปุ๊บ อ่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ จากนั้นเราก็เกี่ยวไปเลยครับ มันจะมีตัวเกี่ยวเต็นท์ เกี่ยวให้หมดนะครับ โอเค ต่อไปครับ เราก็ดูนะครับว่าเมื่อเรากางเสร็จแล้วพื้นที่ของเราอ่ะใช้ได้ไหม ถ้าเรา ถ้าพื้นที่ของเราใช้ไม่ได้เราก็ขยับขยับหน่อยครับ ผู้ช่วยของเรานะครับ ชื่ออะไรครับวันนี้ ชื่ออะไรครับ
ชื่อสายลมครับ
อ๋อ ชื่อสายลม สายลมเราจะมาช่วยกันขยับเต็นท์ให้ ให้อยู่ในมุมที่พอดีนะครับ
ได้ครับ
โอเคครับ เราดึงอันนี้มาหน่อยครับ อ่ะ นิดนึง พอแล้ว พอแล้วครับ พอแล้ว อ่ะ อันนี้เราขยับให้อยู่มุมสุดเลยครับ ต่อไปก็มาข้างหน้าต่อครับ อ่ะ ขยับอันนี้ออกมาหน่อย โอเค แล้วก็อันนี้ให้อยู่ตรงกลางเลย อ่ะ โอเค ประมาณนี้นะครับ อ่ะ คิดว่ายังไงครับ หรือว่าเราจะเอามาสุดนี้เลย ตรงนี้ อ่า โอเค โอเค ถ้างั้นผู้ช่วยนั่งรอเลยนะครับ โอเค ต่อไปครับ เราก็เอาอันนี้ มาคลุมครับ เอาอันนี้มาคลุมข้างบน โดยให้เอาที่มีประตูนะครับ มีประตูอยู่ไหน ฝั่งนี้นะครับ มีประตู ประตูจะอยู่ฝั่งข้างหน้านะครับ คลุมเลยนะครับ เหมือนทอดแหนะครับ เหมือนทอดแหว้าโอเค เนี่ย ให้เราดูตรงนี้นะครับ มันจะเป็นกากบาท กากบาทเนี่ย ให้มันอยู่ตรงกลางของ ของเสาเต็นท์นะครับ ที่เป็นกากบาท แล้วที่เป็นตะเข็บเนี่ยครับ เพื่อให้อยู่ตามตะเข็บ ตามเสาเนี่ยครับ แล้วมันก็จะมีตัวเกี่ยว เราก็เอามาเกี่ยวที่ห่วงตรงนี้ครับ อ่ะ เกี่ยวให้ครบทุกด้านนะครับ ตรงนี้ อ่ะ เกี่ยว อ่ะ เรียบร้อยนะครับ ต่อไป เราก็จะใส่เสาสีแดงครับ นี่เสาสีแดง เวลาใส่เสาสีแดงครับ ให้เราใส่ตรงนี้นะครับ ใส่ไป แล้วก็ดันครับ <laughs> แล้วก็ โอเค เข้าละ อ่ะ เราก็ดูนะครับว่าส่วนที่เหลือฝั่งนี้กับฝั่งนู้นเท่ากันแล้ว เราก็เอามาคล้องกับตัวเกี่ยว อ่ะ เอามาคล้องกับอันนี้ก่อนครับ กุญแจ คล้องปุ๊บ เอาตัวเกี่ยว เกี่ยว เอาอันนี้เกี่ยวเสา แล้วเข้าไปฝั่งนู้นต่อทำเหมือนเดิม อ่ะ อ่ะ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ ดึงให้ตึงนะครับ ดึงให้ตึง เราจะ อ่ะ เกี่ยว แล้วก็เกี่ยวนี้นะครับ โอเค เรียบร้อยครับ ต่อไปครับก็จะเป็นในช่วงของการใส่สมอนะครับ การใส่สมอเรา เราต้องการผู้ช่วยนะครับ เดี๋ยวผู้ช่วยมาแล้วครับ ผู้ช่วยของเรา อ่ะ อย่างแรกเลยที่เราจะตอกนะครับ ให้เราตอกมุมข้างหลังสองมุมก่อนนะครับ อ่ะ ข้างหลัง อ่ะ ข้างหลังมุมนู้นกับมุมนี้ เราดึงให้ตึงก่อน ดึงให้ตึง อ่ะ ดึงให้ตึงแล้วก็ตอกครับ นี่ ตอกให้มันเป็นองศาแบบนี้นะครับ พิ้วดึงเข้าให้สุดครับ อ่ะ เมื่อเสร็จแล้วด้านข้างนะครับ ต่อไปก็ไปใส่ด้านหน้านะครับ สอง ดึงมาฝั่งนี้ให้ตึง และก็ตอกเสา ไปตอกสมอให้เฉียงนะครับ ตอกเฉียง ตอกเข้าให้สุดครับ อ่ะ ต่อไปก็ใส่ส่วนที่เป็นสีแดงนี่นะครับ นี่ เสาของสีแดงเนี่ย อืม เข้าให้สุดเลยนะครับ อ่ะ จริงๆนะครับ ข้างหน้านี้ เราก็จะใส่อันนี้เหมือนกัน แต่เราเอาอันนี้มา มาเลยเพื่อเราจะนั่งข้างหน้านี้นะครับ ทำให้เรายังตอกไม่ได้ เดี๋ยวเราค่อยตอกคืนนี้นะครับ ตอนนี้ให้เรายึดมุมเชือกทั้งหมดนะครับ อ่ะ ไปใส่ตามเชือกนะครับ สามมุม โอเค มุมนี้ก็จะเฉียงมาฝั่งนี้นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ดึงสายให้ตึง ฝั่งนี้ต่อ อ่ะ ตรงนี้สำคัญนะครับ ตรงนี้สำคัญมาก นี่ ตรงที่ผมกำลังทำเนี่ยสำคัญ เพราะตรงนี้จะเอาไว้ให้ลมถ่ายเท ให้เรามีอากาศได้หายใจนะครับ อีกอย่างเราจะกลางคืนเรารู้สึกว่าร้อนมาก เราก็ดึง ดึงขึ้นนะครับ อ่ะ แต่ถ้าเรารู้สึกหนาว เราก็ปิดเลยครับ นะ โอเค มาฝั่งนี้ต่อ ฝั่งนี้ก็เหมือนฝั่งนั้นเลยนะครับ ใส่ให้หมดเลย ใส่ให้สุด ดึงให้ตึง ของเรานะครับ จะไม่ใช่เต็นท์เอาไว้เดินป่านะครับ เขาจะเอาไว้ Camping กัน <laughs> เพราะมันใหญ่แล้วก็หนักมาก แต่เราไม่มีตัวเลือก อ่ะ <laughs> จิ้ม จิ้มตูด โอเค โอเค เรียบร้อย แล้วก็ตรงนี้อีกสองอันนะครับ เวลาเราตอกเราก็จะตอกตรงนี้หนึ่งอัน แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งอ่ะ เวลาแบบสมมุติเราจะนอนนะครับ เราก็สามารถใส่ของข้างหน้านี้ได้นะครับ โดยที่ของนั้นจะไม่โดนน้ำค้างนะครับ อ่ะ ประตูจะอยู่นี่ แล้วก็ข้างในก็จะมีประตูอีกหนึ่งอัน ส่วนตรงนี้ครับ ก็จะเป็นมุ้งหมดเลย ตัวนู้นตรงนู้นนะครับ ก็จะเป็นหน้าต่าง เราสามารถเปิดออกได้ โอเค ข้างในนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราพามาดูข้างในกันนะครับ ข้างในนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเอาไว้เป็นช่องเสียบของนะครับ จะมีทั้งฝั่งนู้นแล้วก็ฝั่งนี้นะครับ ตรงนี้เป็นป้าย แล้วก็ข้างบนนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเอาไว้แขวนโคมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นมุ้งที่บางหน่อย อ่ะ จะถ่ายเทอากาศได้ดีนะครับ อ่ะ แล้วก็ตรงนี้ครับ ตรงนี้จะเป็นมุ้งหนึ่งชั้น แล้วถ้าเราแบบอยากเปิดข้างหลังนู้นเมื่อกี้ครับ เราก็เปิดตรงนี้ครับ เป็นหน้าต่าง แล้วเราก็ดึงตรงนี้ครับ ดึงขึ้น ดึงลงได้นะครับ ตรงนี้ ข้างในนี้นะครับ เมื่อเราปิดประตูทั้งหมดนะครับ จะมืดมาก เหมาะสำหรับคนที่ตื่นสายๆนะครับ ลืมไปนะครับ ข้างในนี้ครับ มันก็จะมีตรงนี้ด้วยครับ นี่เห็นสีแดงๆนี้นะไหมครับ ให้เราเอาสีแดงนี้ มาปุ๊บกับเสาครับ ตีนตุ๊กแก มีหลายอันนะครับ สองอัน อ่ะ ฝั่งนี้สองอัน ฝั่งนู้นอีกสองอันนะครับ เออ แล้วแต่นะครับ ใครอยากใส่ก็ได้ ไม่ใส่ก็ได้นะครับ โอเค อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ การกางเต็นท์ตัวนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราเอ้ย <laughs> เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ